สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยพบกับผมบัวเธอนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับตัวกระเป๋าสีฟ้าๆเนาะใน map Mermaid Life นะฮะ ซึ่งเป็นของฟรีชิ้นที่ห้านะครับ ก็จะเป็นของฟรีรองสุดท้ายนะฮะ ก็เราก็เข้าประตูนี้ไปเลยนะครับ กด E ไปเลย โอเคเนาะเราก็รอมันโหลดนะฮะ ก็อย่างที่รู้ว่าอุปกรณ์ผมตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองระบบอะไรของคอมนะ ก็เลยมาตัดในโทรศัพท์ก่อนนะฮะ ก็พอเราเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มายังจุดที่ว่ามีเสื้อผ้าเยอะๆเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนกับของฟรี map ก่อนๆเลย เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์เดียวกันเนาะ นั่นก็คือ close close อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว เออ close stay close stay แหละเนาะ แล้วก็เดินเหยียบจุดนี้ไปเลย พอเราเหยียบจุดนี้เสร็จปุ๊บแบชก็จะขึ้นเนาะ แล้วมันก็จะบอกว่า builder อะไรสักอย่างนี่แหละ เนาะ ก็ได้ของฟรีละนะฮะ